เอลี่เป็นหวัดนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลัง ต่อสู้สุดพลัง <laughs> เพื่อป้อนยาให้น้องเอลี่
ล็อกมือ ล็อกมือทำไง ล็อก ไอ้ล็อกมือแล้วอ่ะก็ก็ปากเฉยๆจี
ใส่หัวใครสอนเนี่ยลูกฮะ แหม กินดีๆจะได้หายเร็วๆลูกมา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 เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องกินแล้ว กินแค่สองสามวันก็พอ
โอ้โห ชีวิต มันหันขึ้นมาตรง
ป๊าป๊าก็จับหน้าเขาก็จบ
ๆจับหน้ามือเนี่ยจับหน้ามือก็ปัดเนี่ย ดูดิดูดิ
อ่ะแม่ช่วยแม่ช่วย